เสียงเหล็กร้อนแดงฉ่าคือสัญญาณสุดท้ายก่อนที่ชีวิตทั้งชีวิตจะถูกตีตราด้วยความผิดเพียงครั้งเดียว ในสังคมสยามโบราณ การลงทัณฑ์ไม่ได้จบลงที่ความเจ็บปวดทางกายเสมอไป หากแต่เป็นการทำลายเกียรติยศและศักดิ์ศรีให้ย่อยยับลงต่อหน้าสาธารณชน ตามพระอัยการลักษณะโจรในกฎหมายตราสามดวงที่ประกาศใช้ในพศ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้กระทำผิดฐานลักขโมย หรือประพฤติผิดศีลธรรมร้ายแรงต้องเผชิญชะตากรรมอันน่าพรั่นพรึง พวกเขาจะถูกนำตัวมายังใจกลางตลาด ที่ซึ่งสายตานับร้อยจับจ้องอย่างไม่ปราณี มือของเจ้าพนักงานกำตัวตราหน้าหรือเหล็กสักที่ร้อนจัดจนเป็นสีเพลิง ความตึงเครียดแผ่ซ่านไปทั่วลานประจาน เสียงร้องขอความเมตตาเงียบหายไปในความเงียบงัน ความร้อนระอุเข้าใกล้ใบหน้า กลิ่นเนื้อไหม้คละคลุ้งในอากาศอย่างน่าสะพรึงกลัว ชั่ววินาทีนั้น อนาคตทั้งหมดของผู้ถูกลงทัณฑ์ได้ดับสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ รอยสักถาวรบนหน้าผากกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความอัปยศที่ไม่อาจลบล้างได้ นี่คือยุทธวิธีเชิงสังคมที่แยบยลในการควบคุมและป้องกันการกระทำผิดซ้ำ การตราหน้าไม่ใช่แค่การลงโทษ แต่คือการลบตัวตนเดิมของบุคคลนั้นทิ้งไป พวกเขาต้องใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะคนบาปที่สังคมรังเกียจและหวาดระแวง เมื่อรอยแผลจางหายไป แต่บาดแผลทางสังคมนั้นจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์